สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ พี่น้อง มื้อใดบ่ได้หาปลาอยู่บ่ได้พะนะ ทีมงาน นี่แหละครับไม้ ไม้สวย บัวงาม สวยสวยเลยโอ้ดอกบัวงามไป ไปเตี่ยลงเบิ่งแล้วยังเบิ่งแล้วพี่น้อง
เพิ่นว่าปลา
มีเหลือจังน้อยนะมัน
ปลาสวบหำเจ้าเด้อ
โอ้ยงามงามดอกบัวก็งามพี่น้องอ๋อลงไปแล้วผู้หนึง
โอ้ตำคนใหม่ยังก่อน
หลายก็มีปลาเหลือมีปลาหลาย
ก็มีพอ พอยัง
น้ำเลิกแล้วเนาะโอ้ยถ่ายเอาสวยๆ
โอ้ยกับ
อ๋อ
บ้าตัวเพิ่มจังหวัดบ่บ้า
สะบัวงามอยู่พี่น้อง ดอกบัวเต็มเลย มวนมวนพี่น้องหาปลามื้อนี้ มวนคือเก่า ได้บ่ได้บ่เป็นหยังว่าแต่ได้มวนได้ว่าน ได้หา ได้หากะมวนแล้วทีมนี่ <laughs> ว่าแต่ได้ว่านเนี่ยกะมวน ก็พอแล้วได้บ่ได้ตั้งหากพี่น้อง เอาเคลียร์พื้นที่ต่อพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วเครื่องทางแล้ว เคลียร์แล้วก็ตึกบัดนี้ เฮ้ยยังปลาเด้ น้ำน้ำน้ำ โอ้ยมีแต่กอใหญ่ๆ กอบัวไหม คักเลยว่ะ
ของยากหรือวะ
โอ้
รอบัวก่อนนี่นะ
ย
เห็นบัวบัวนะตามบัว เห็นมันบัวบัว
อืม มุดแล้วพี่น้อง โอ้ยกอบัวสุดยอดเลย
โอ้ยยอมน้ำบัวบัวก่อนอยู่วะ
โอ้ยดอก
พี่น้องเอ้ยกอบัวกอใหญ่แท้ จงหัวจะไปไหนจง
<laughs> เอาไปแล้วฟังพุ่น ไปดอนง่ายฟังเลยเอาขึ้นบ่ได้ <laughs> เอาขึ้นบ่ได้ง่ายฟังเลยบาดนี้
กอใหญ่พี่น้องเอ้ย กอใหญ่ครับ ดูเดียวพวกแก
อืออืออือ อืมเนาะ
ไม่เป็นหอบไม่เห็นไหม
สวยสวย ดอกบัวก็งามครับพี่น้อง
หัวเดี๋ยวไหนจง
มาแล้วมาแล้วผู้มาลก ผู้มาลกมาแล้ว
โอ้ กอใหญ่แท้
บ่ลกก็บ่ได้ตึกปลาบ่ได้ มันมันล่ะพี่น้องมื้อนี้
กอใหญ่แล้วพี่น้อง มีอย่าไม่
ตามปลาป่ะ
มีอย่าไม่ เอาวะ
เออระวังได้
โอ้ย ไปกินเบียร์เนี่ยหัวหน้ากูซื้อเบียร์ไม่กินได้วะ
โอ้เครื่องทางเราใกล้แล้วใกล้แล้ววันนี้
หัวหน้าไหม
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว
โอ้ยเบิ่งเนี่ยกอบัวพี่น้อง <laughs> แต่ละกอ
หัวไงได้ไหม เบิ้งเบิ้งเบิ้งมาเนี่ย
โอ้เบิ่งเร็วเบิ่งเร็ว
พูดหน่อยหน่อย
<laughs> ป้า
ใจบ่รักมากบ่ได้เด้อครับ
โอ้
ใจบ่รักเก็บบ่ได้
เออพูดพูดพูด เอาเอา บ่ได้ตึกปลาก็อยู่บ่ได้พี่น้อง
เออ น้ำถึงเนี้ยถึง
มันมักเล่นน้ำนี่ล่ะมักหาปลา
น้ำ เดี๋ยวก่อน
ได้บ่ได้ก็ว่ากันทีหลัง
น้ำเนี้ยถึงราคาเราหยุดบ่ได้ แต่รถกับบ่แล่นเลย
<laughs> เอาพร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว
ผมก็อยากยากพยดอนบ้า
<laughs> ว่างตำแหน่งแล้วบัดนี้ว่างตำแหน่งว่านแล้ว แหหกพื้นพี่น้อง
โอ้ยบ้านกับจังบ้านต่อตำ ไม่ ทิพเขากูคงทั้งฝ่าหมดเลยค่านี่เนี่ย เป็นบาทก็เพิ่มมาน้องโอ้ยกูละเงินครับ
เอาเอาเอา เปิดเลยเปิดเลย
มันมานี่มานี่ปลาที่บ้า
บ่ถึง
งูใจโอปลาบ่อน
โอ้ยทางนั้นล่ะนั่น
เด็กเด็กเด็กมันเลย มันมันมันตัว เออเด็ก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 ไปก่อน มันเอาทั้งลางก่อนเดี๋ยวไปเด็กนี่ทั้งเครื่องเลยนี่ มันก็เด้อตัวที่ว่า บ่
เออบ่เหลียบ่เหลียบ่เนี่ย
เหี้ย
เอาละมุมพุ่นเอาแล้ว
โอ้
พยายามหน่อยสิ
ยายา
บุญเลย
ถ้าบักเป้มื้อนั้นไปเผามัน
เป็นยังไง
หนาเนาะ
ไม่
กำมึงสิล่ะตั้ม มันกำมึงสิล่ะ ย่านมันนั่นแหม ก็เลยออยเอา มันหาย
โอ้มันโอ้
ยายป้าป้ายี่ตื่นแต่ตายแล้ว
อืม
นี่นอน ไม่ใช่
มาได้ยัง
โอ้ ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกแหกมัน ไว้เงียมก้อนหมูตัวแรก ไปไป ม้วนไปก้อนมันบ่
เอ้ยมาเอาตัวนี้
เออทางนั้นมุดแล้วว้าวตัวไงเลยนั่นน่ะว้าย โอ้ ใหญ่กว่าหมูใหญ่กว่าหมูเนี่ย โอ้ยขอนไม้แม่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยววันปลาขอใหญ่
ไว้ดอก ว่าบ่ได้ท่าน
ขอนไม้
ตัวอย่างมันถอดเสียลงอยู่บ่ อดบ่ได้
แม่ ถึงบ่ เอาแม่ขึ้นท้องเทียนแล้วแม่ อืมมุดแล้วบ้านี่ มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วพี่น้อง เฮ้อ อุ้มขึ้นมาเนี่ย อืม หรือยัง อ้าวตัวใหญ่อยู่นี่พี่น้อง เอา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 
เอาโซ่จังหวะนี้มาอีเตี้ย
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นี่โอ้ งาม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 
งามงามงาม
เอาเอาเอา เอาได้โชว์อยู่ได้โชว์อยู่
ตัวใหญ่
เตี้ยเตี้ยเฮ็ดแล้วว่านี่
เออได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอ้ โอ้ตัวนี้งามว่ะนี่
พอตั้งไว้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้อง เอาเอาตัวใหญ่อยู่ โอ้คุ้มอยู่ตัวนี้ สวยสวยเขาได้ว่ากระช่างเส้นกระสอบเดี๋ย ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว อืม งามตัวตัวนี้งามงามงาม เอาเอา มันมันพี่น้อง
บ่ได้คือว่ากันเลย บ่เดี๋ยว
บ้าน
พี่เอาตัวนี้ไว้ยัน เบื้องถึงเนี่ยตัว ไอ้เบิ่งไปรอเบิ่งไปรอลงน้ำแล้วไปบึ้มบึ้มบึ้ม
เอางามไม่เงียบเฮาถามงามได้ แต่ว่างามเลย
ยังก็ได้ส่งกัน
มาแล้ว
บอกแค่บอกแค่ที่บ้านเอาตึงหนึ่ง
มึงนั่นเอาขึ้นอีกแล้ว
เนี่ยลงกัน
เทียบเทียบเทียบ
เอาเนี่ยมาถึงมันถึง ปลาถึงเนี่ยอยู่ไก่สาวแฮะเด้ เอาว่าว่ากินฟังแล้วมัน
แกงง่ายอยู่แกงง่ายอยู่นี่
แม่พ่องกดเบิ่งมาเนาะ ผัวกูคือเป็นบ้าแท้ว่านี่เนาะ
เดี๋ยวเขาได้อยู่ได้อยู่
มันละไปไหน
เอาไหมเอาไหม
ไหลเหลือเลยเฮ้ยเอาเลย
โอ้ขักปานนี่ใกล้ๆนี่ละ
เห็นสิว่านใหญ่ก็ยันไปถือแหพุ่นยังได้กับความกันคือเก่า
มันมีไฟตัววังซั่น
ฮะ
ไฟถึงว่ามัน
โอ้ยปลาดุกน้อย
ใช่ บ่น้อยดอก
มามันมีตัวใหญ่เด้อบัด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลาดุกน้อย แต่ปลาซ้ำน้องแสงเห็นไหม
โอ้งามงามเลยล่ะ สวยโอ้น้อยตรงนั้นน่ะ
ไปดอน
โอ้ตัวงามเลยตัวงามเลย
ไปเบิ่มเบิ่มน้ำโมเปีย
โอ้เอาแล้วเอาแล้วปลาดุกงามๆเลย
รอชมมาแล้ว
โอ้บ่น้อยได้ตัวนี้งามอยู่นี่ ลาบตัวเดียวพอเลยนี่
ตำทีเดียวไปเลย
เอาหมานหมานใหญ่คำหน่อย โอ้ยเอาแล้วมาเนี่ย โอ้ยคือแล้วคือแล้วไม่โอ้ย อุ้ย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  โอ้ยมาออกข้างนี้มาดิมวย นี่งามมากแท้ โอ้ยเบิ่งเนี่ย
โอ้ยไก่ออกเลยไหม
ตัวงามตัวงามเกือบหลุดว่ะเอาถือนั่นละ โอ้ยสวยสวยสวย จังสี่ได้ไหม อืมมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ มีแล้วมีแล้วพี่น้อง เจอจนได้นี่ อืม อืมงามงามพี่น้องขาวจากหลากอยู่โอ้ สวยสวยสวย
คืนนี้ละ
ตรงนี้แล้ว
เอาหินเกี่ยวไข่บ่
อืมอืมอืม งามงามพุ่น โลนโลนเลยพี่น้องเอ้ย นอนเอเลียดอยู่เอามันมัน ว้ายจังสี่นี่แม่มีแห้งนี่แม่เนาะ มาตึกแล้วก็ได้ตัวใหญ่จังซี่โอเค มันมันครับมันมัน
แล้ววันนี้ไงเหลือทางคุณ
เฮ้ยเฮ้ย โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโอ้งามงาม อุ้ย อุ้ย
อยากขวดแต่แนวนั้นแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ดีว่ะแปะซะเดี๋ยว
ฟัง
วันนี้เขาฟังแล้วโอ้แดงยังคืงปาก
แก้มสีชมพูเลย
<laughs>
แต้มสีชมพูเลยป่าน
หืม
ต้องวานต้องวานฟัง
เออมาเจ๋งอีกแล้ว
บ่ได้ปลานิลบ้านฟังแล้ว
มันไปดอก
บ่ออกบ่ออก
สองพื้นไปกันเลยเนี่ย
<laughs> ปลาเนี่ยปลานิ่นแต่ตัวใหญ่ก็โอเคเลย มุดแล้วมุดแล้ว
เออฟังบัดนี้โอ้
แมวเลย
ขวดโคก <laughs> โอ้ย
ตัวทั้งฟ้ามือมือละตั้มนี่น้อยนึง
ทางนั้นเอาตะเพียนขึ้นแล้ว
โอ้ตัวว่างหันละม่อนน่ะฟังแต่เพี้ยนตัวนี้น่ะ กูบ่เป็นคนขี้ลายพวกนี้เด้ เปียกปลานิ่นผ้าเอาตุ่มแหขึ้นขี้ลายไหนเนี่ย
เฮ้ยเป็นวะ
โอ้
ตัวน้อยของเขาตัวใหญ่เขาก็เสียดายตัวเนาะ
เอาเอาเก็บไป
วิธีจับปลาก็จับสีได้ไหม จับปลานิ่นไหม
<laughs> เอาแงวหน่อยเอามาอีกแล้ว เอาตะเพียนตัวงามแต่ว่า
จับบ่ว่างเลยบ่ได้ โอ้
โอ้ได้โชว์แล้วได้โชว์แล้วตะเพียน
โอ้ตะเพียนใหญ่
งามงาม
ผู้ใหญ่นี่คือ
อ้วนอ้วนงามงามอ้วนอ้วน
ไปเอาพิบไปเอาทางใดของดีทางใด
กูบอกว่าต่ำเปลี่ยนมาเขาก็น้ำกูบ่อยากเปลี่ยน ไปเขาก็หัวเพิ่มมันอยู่
โอเค นี่แฮมหน่อยมันก็มูมันนี่
เอาหัวหมวกเลยเห็นบ่
เอาละขึ้นมาอีกแล้วดึงตัว
ยัง
ปลา
หมวกไม่ใช่ไหม
เอา คือบ่เอาหยังกันนู้คือบ่ห่วงห่วงหอดหมวกพวกนั้น
โอ้ โอ้แต่เพี้ยนใหญ่พี่น้อง
เออเอา
ว้าพ่อใหญ่ดอนเห็นแล้วนี่
เอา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 
โอ้ตัวสวยๆเลยตัวสวยๆโอ้ งามงาม
ดีเลยถ้าให้เอาเก่งๆกักเลย
โอ้สวยสวย
เออ โอเค
นั่นน่ะ ดินป่ะ โอ้งามงามปล่อยบ้างนะ
โอ้
โอ้ยงามงามพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น ตัวบักใหญ่เลยโอ้เต็มมือเลย
เออโอเค
โอเคโอเคหมานหมาน โอเคอยู่ครับน้องนี่ เจอกันไหม